สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาพบกับช่อง เนสเกมเศรษฐีอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีราคาคุ้มๆสำหรับคนที่งบไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็สามารถมาจัดได้เลยนะคะ ไอ ดี นี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ลูกอมดาวมีอยู่ เก้าพัน ทองมีอยู่ เก้าล้านหนึ่งแสนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูลูกเต๋ากันก่อนนะคะ ว่ามีกี่ชิ้นนะ ลูกเต๋าของเราก็จะมีลูกเต๋าอยู่สี่ลูกนะคะ ลูกเต๋าดอกซากุระตามด้วยลูกเต๋าเสือดาวสีดำนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกเต๋าใหม่นั่นเองนะคะ ก็อัพเต็มเลเวลแล้วนะคะ เรามาดูการ์ดตัวละครกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ การ์ดหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นไอรินตามด้วย buff นะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งปิดเว้นไปนะคะ ของเว้นนี้นะ เนี่ยก็จะมี buff ให้นะคะ โอเค เรามาดู ตัวละครอื่นกันต่อนะคะ ก็จะเป็นเลนน่านะคะ เลนน่าธรรมดาตามด้วยชูชู แล้วก็ทูตสวรรค์อัตลัน แล้วก็แอมเบอร์นะคะ ราชินีเพลงล็อก แล้วก็ลีมัตนะคะ เป็นตัวละครที่ทุกคนต้องการกันนะคะ เรามาดู การ์ดตัวละครที่เหลือนะคะ ว่ามีตัวอะไร ที่เหลือตามนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ คุ้มๆกันเลย แค่มีไอริน ทูตสวรรค์และก็แอมเบอร์ก็คุ้มแล้วนะคะ อัญมณีนะคะก็จะมีคุมเตาบวกหกอยู่สี่ชิ้นนะ ส่วนอัญมณีพิเศษก็ตามนี้เลยค่ะ มีไกด์ด้วย โอเคเราไปดูจี้เครื่องรางกันนะคะ จี้เครื่องรางที่อัพเต็มเลเวลเจ็ดนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณสิบแปดชิ้นนะคะ เนี่ยสิบแปดชิ้น จี้ที่ยังอัพเต็มอัพไม่เต็มน่ะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะ อ่า ก็จะมีปานประมาณนี้นะ โอเคค่ะ จี้หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็น เรดมอนด์เตอร์ นะคะ ซึ่งมันจี้มัน match กับตัวละครไอรินมากนะคะ ทุกคนเขาก็จะใช้ตัวนี้กันนะคะ เป็นจี้หายากด้วยนะ ออปชันก็ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามด้วยป้ายไม่ขายนะคะ ออปชันก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยแทมโบลีนนะคะ จี้ดูดบริจาคนะคะ ออปชันก็สร้างแรงม้ามงคล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยบอลทอง ออปชันก็ ป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีโดนก๊อปปี้ด้วยนะคะ ออปชันก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีหมัดเคาน์เตอร์นะคะ มีนวมชกแม่นยำด้วยนะคะ ออปชันก็ ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีลิงก์ของหมวกเลื่อนหิมะด้วยนะคะ ออปชันก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็เป็นจี้หลักๆทั้งนั้นเลยนะ มี Battleground ของถุงมือใยแมงมุมด้วยนะคะ ออปชันก็ เมื่อตกหลุมดำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็สามารถไปพื้นที่ของเราได้เลยนะคะ จะคล้ายๆกับไม้มดนิดนึง หมีไฟก็มีค่ะ ออปชันก็ป้องกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยอุปกรณ์เขียนแบบมหาเศรษฐีนะคะ หมวกเลื่อนหิมะนะคะ ออปชันก็ตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องขยายหลุมดำ ออปชันก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์เขียนแบบแลนลอสนะคะ ออปชันก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจี้มันใช้ได้เลยนะคะ เนี่ย มีปืนด้วยปืนสายลับนะคะ ออปชันก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คุ้มๆเลย จี้หลักๆแค่มีเลสมอนเตอร์ ป้ายไม่ขายแล้วก็ไอรินเนี่ยก็คุ้มแล้วนะคะ จี้ออปชันก็ถือว่าใช้ได้เลย มีตัดนางฟ้าแล้วก็ออกเกาะครบเลยนะคะ มันถือแบบว่ามันปั้นสามารถปั้นต่อได้นะคะ โอเคค่ะ ไอ ดี ไอ ดี นี้นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ติดต่อให้นะคะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท คุ้มๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ